เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่มัน ที่ไหนกันเนี่ยจำได้ว่าก่อนหน้านี้เรามาชวนหมอผีเล่นเกมกระดานนี่ โอ้ย หัวฉันทำไมมันเจ็บขนาดนี้ เป็นอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆมันก็ปวดขึ้นมา <laughs> มาสิเจ้านักทำเกมกระดาน ชวนฉันเล่นเกมกระดานของแก นั่นมัน หมอผีที่เป็นเป้าหมายของเรานี่ทำไมถึงจำอะไรก่อนหน้านี้ไม่ได้ ฉันมาเจอเจ้านี่ตอนไหนกันเนี่ย กูว่าถ้าบรรยากาศแบบนี้เราหนีกันก่อนไหม นั่นสิ หนีกันก่อน ตอนนี้เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ประตูมิติ ประตูมิติ ทำไมไม่เปิดล่ะ เฮ้ย มึงเล่นมุกอะไรปะเนี่ย ไม่ได้เล่นมุกอะไรเลย ฉันเปิดประตูมิติไม่ได้ แกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เจ้านักทำเกมกระดาน ฉันไล่คาถาเอาไว้หมดแล้ว มีจอมเวทโผล่มาอีกคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ให้ฉันเล่นเกมของแก เดี๋ยวก่อนสิ ฉันออกแบบเกมนี้มาสำหรับแค่จอมเวทคนเดียวเท่านั้นนะ ก็เพราะแบบนั้นแหละ ฉันถึงต้องให้เพื่อนของฉันมาเล่นด้วยยังไงเล่า ใครมันจะไปโง่ลงไปสู้ในสนามที่ตัวเองเสียเปรียบละจริงไหม ถ้าไม่ให้ฉันสองคนเล่น โอ้ย เจ็บหัวอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย แกไม่รู้หรอกว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับแก แต่ว่าถ้าให้ฉันเล่นเกมกระดานของแก ความเจ็บปวดของแกก็จะน้อยลง <laughs> เอาไงดีวะ ในเมื่อหนีไปไหนไม่ได้แล้ว ก็คงต้องยอมให้เล่นแล้วแหละ งั้นมาเลย มาเล่นเกมกระดานพิศวงกัน ใช่ มันต้องแบบนั้น ฉันรอที่จะได้ยินคำนี้อีกครั้งมา2 ปีแล้ว แล้วของรางวัลล่ะเจ้านักทำเกมกระดาน พวกแกจะต้องมีพันธะพิศวงเสมอนี่ อ๋อ เรื่องนั้นที่ฉันเตรียมมาก็มีศพยักษ์ภูเขา นายสามารถเอาไปทำซอมบี้ที่ทรงพลังได้เลย <laughs> ของแบบนั้นฉันมีเยอะแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ฉันไม่มี และมันหายากมากกว่า ก็คือศพที่สามารถเปิดประตูมิติทั้ง7ได้ยังไงล่ะ ถ้าฉันชนะแก ฉันขอร่างของแกมาเป็นซอมบี้ของฉันแล้วกัน ส่วนฉันขอเจ้ามงกุฎต้องสาปนั่นเป็นรางวัล นี่รู้จักฉันด้วยงั้นเหรอ อาลันตัน พระราชาผู้ชั่วร้าย ที่โดนคำสาปอาถรรพ์เลยกลายเป็นมงกุฎพูดได้ ฉันพูดถูกไหม โอเค ถือว่ากูก็ดังใช้ได้ ประวัติของแกจะเป็นยังไงฉันไม่สนใจหรอกนะ ฉันสนใจแต่ว่าแก คือวัตถุที่มีพลังเวทมหาศาลอัดอยู่ภายในต่างหาก หากว่าฉันสามารถกระชากพลังเวทออกจากตัวแกมาได้ ฉันก็จะกลายเป็นมหาจอมเวทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน7อาณามิติ แม้แต่พวกยินก็จะไม่สามารถเทียบฉันได้ แต่ว่าเท่าที่ฉันศึกษาพวกแกมา มันมีเรื่องน่ารำคาญอยู่นิดหน่อย คือพวกฉันจะต้องชนะเกมของพวกแก สิ่งของที่ได้จากแก มันถึงจะมีความหมาย ไอ้พวกนี้มันรู้เรื่องเราดีจังเลยแฮะ ฉันว่าตอนนี้เราโดนเวทมนต์อะไรบางอย่างทำให้เราจำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ได้ แต่ว่าขืนอยู่ต่อไปแบบนี้ก็มีแต่เสียเปรียบเปล่าๆเข้าไปในเกม เราอาจจะพอทำอะไรได้บ้าง ตกลง ถ้าพวกนายชนะ ฉันจะยอมให้สิ่งที่พวกนายต้องการ แต่ว่าถ้าพวกนายแพ้ ฉันจะต้องกลายเป็นตัวหมากของแก อันนี้ฉันรู้นะ เอาละต้องใช้จังหวะนี้วิเคราะห์เป้าหมายดูก่อน เผื่อว่าพอจะปรับเปลี่ยนอะไรในเกมได้บ้าง พวกผู้มีเวทมนต์แบ่งออกเป็นทั้งหมด4ระดับ ระดับนักเรียนเวทมนต์ ระดับนักเวท ระดับจอมเวท และระดับมหาจอมเวท ไอ้สองคนที่เราเจออยู่ มันอยู่ที่ระดับจอมเวทจำได้ว่าระดับจอมเวทจะมีการแบ่งสายเวทมนต์ด้วยใช่ไหม เป้าหมายของเราคือหมอผีหรือพวก necromancer ชื่อทางการจอมเวทผู้ใช้งานความตาย ส่วนอีกคนดูจากการแต่งตัวน่าจะเป็นพวกพ่อมด หรือก็คือพวก wizard ชื่อทางการจอมเวทผู้สำเร็จตำรา ทั้งสองคนมีค่าพลังชีวิตไม่เยอะ แค่4ความแข็งแกร่งก็แค่2แถมความทนทานแค่1เอง ความเร็วและค่าเจรจาอยู่ที่3แต่ว่าพวกนี้ก็มีค่าสมาธิอยู่8และที่สำคัญกว่านั้นคือมีค่าความฉลาดเต็ม10ปัญหาคือเกมกระดานนี้ฉันออกแบบมาเพื่อหมอผีเท่านั้น การที่มีพ่อมดมาเล่นด้วยทำให้เกมนี้ง่ายขึ้นมาก เพราะว่าพวกพ่อมดมีเวทมนต์ที่หลากหลายที่สุดในบรรดานักเวทแล้ว แต่ว่าฉันอาจจะพอปรับเปลี่ยนอะไรในเกมนี้ได้บ้าง เจ้าหมวก ฉันต้องให้นายช่วย อะแฮมอะแฮม ฉันขออธิบายกติกาเกมนี้ให้ฟังแล้วกันนะ แล้วไอ้เจ้านักทำเกมกระดานมันหายไปไหนซะล่ะ พอดีว่าฉันอยากจะเด่นบ้างนะ เลยออกมาเป็นคนคุมเกมเองเลย ในเหมืองแห่งนี้มีสมบัติลับของเหล่าคนแคระซ่อนอยู่ หากว่าพวกนายค้นพบสมบัตินั้น ก็จะถือว่าพวกนายชนะเกมนี้ ส่วนเบาะแสต่างๆ พวกนายต้องหาข้อมูลกันเอาเอง ได้เลยเจ้ามงกุฎ เอาลูกเต๋ามาให้ฉัน ได้สิ เจอคนแคะกำลังขุดเหมือง สามารถเจรจาเพื่อหาข้อมูลสมบัติได้ งั้นก็เจรจา ใช้ลูกเต๋าสีแดงในการทำกิจกรรม การที่คนแคะจะยอมบอกเรื่องสมบัติ จะต้องใช้แต้มเจรจา10แต้ม นายมีแต้มเจรจาอยู่3ต้องทอยให้ได้มากกว่า7ถึงจะได้รับข้อมูล เสียใจด้วยนะหมอผี แต่ว่าได้แค่5คนแคะปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล ปฏิเสธอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ตายซะ คนแคะตายลงไป คาถาเรียกวิญญาณ กะแล้วว่าต้องทำแบบนี้ นายสามารถเจรจากับวิญญาณคนแคระได้ เนื่องจากตอนนี้คนแคระเป็นวิญญาณทำให้ค่าเจรจากับหมอผีลดลงเหลือ2
งั้นก็ดี เพราะไม่ว่าฉันจะถอยได้เท่าไหร่ ฉันก็จะได้ข้อมูล
ได้9
ทีแบบนี้แหละได้เยอะขึ้นมาเชียว
วิญญาณคนแคระบอกว่าสมบัติลับนั้นต้องนั่งรถรางไปหลายต่อถึงจะเจอ แต่ว่าที่นั่นดันมีจอมเวทคนหนึ่งมาปิดทางเข้าไปแล้ว พวกเราเหล่าคนแคระพยายามจะเปิดมันอีกที โดยการใช้แมมมอส4ตัวในการเปิดประตูนั้น แต่ว่าจอมเวทคนนั้นก็โผล่มาโจมตีอีก พวกเราเหล่าคนแคระต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ส่วนแมมมอสก็กระจัดกระจายหายกันไปในเหมือง ถ้ารวบรวมช้างแมมมอสไม่ครบ4ตัว ก็ไม่สามารถเปิดประตูห้องสมบัตินั่นได้หรอก
แสดงว่าเกมนี้พวกฉันจะต้องหาช้างมีขนให้เจอสินะ ได้2
เจอคนแคระอีกคน สามารถเจรจาเพื่อหาข้อมูลได้
แน่นอนฉันเลือกเจรจา
ต้องใช้10แต้ม นายต้องถอยให้ได้มากกว่า7ถึงจะได้รับข้อมูล
ได้8ฉันขอถามว่าจอมเวทคนนั้นใช้สายเวทมนต์อะไร
คนแคระบอกว่าจอมเวทคนนั้นคือดรูอิดหรือก็คือพวกผู้เสพธรรมชาติ
เจ้านี่คงจะเป็นบอสของเกมนี้สินะ เข้าใจแล้วยังที่เจ้านักทำเกมกระดานคนนั้นบอกว่าเกมนี้มันสร้างมาเพื่อนายคนเดียวกาลิกาลี
มาเลย
จะเป็นดรูอิด เคริก หรือวอลล็อก ฉันก็จะจับทำซอมบี้ให้หมด
ได้6เจอเส้นทางรถรางของคนแคระสามารถเลือกขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้
ขึ้นสิ ปลายทางอาจจะเจอสมบัตินั่นก็ได้ ตาฉัน ได้สี
เจอคนแคระกับรถราง สามารถเลือกเจรจากับคนแคระก่อนได้ หรือจะเลือกขึ้นรถรางไปเลยก็ได้
งั้นฉันขอลองเจรจาดูก่อนแล้วกัน
ครั้งนี้ต้องใช้ค่าเจรจา7แต้ม นายต้องถอยให้ได้มากกว่า4ถึงจะได้รับข้อมูล ได้2คนแคระไม่ยอมคุยด้วย
ไม่คุยอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ปาลิสุลา บอกฉันมาเจ้าคนแคระ เส้นทางนี้ไปที่ไหน
คนแคระหวาดกลัว เขาบอกว่าเส้นทางนี้จะนำไปสู่ห้องเก็บสมบัติ
ขอบใจ โอชิดาเล่
เจ้าพ่อมดนั่นขึ้นรถรางแล้วใช่ไหม เออ ทำไมอะก็เส้นทางนี้มันเป็นกับดักไงเล่า ถ้าสามารถเจรจากับคนแคระได้ คนแคระจะบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ขาด ไม่สามารถไปต่อได้ แต่เจ้านั่นเลือกทำร้ายคนแคระ คนแคระเลยโกหกเรื่องรถราง แบบนี้เจ้าพ่อมดนั่นจะต้องตกรถราง แล้วแพ้เกมนี้ไปเลย เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง งั้นแบบนี้ก็กลับเข้าแผนเดิม ไม่ต้องปรับแก้อะไรแล้วดี ใช่เลย
กาเลจันเต้
ลอยตัวได้ด้วยงั้นเหรอ
นี่แกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพ่อมดเลยหรือไง เจ้านักทำเกมกระดาน แค่เวทมนต์ลอยตัว จอมเวทผู้สำเร็จตำราทำได้ทุกคน
มันลอยตัวได้ด้วย แบบนี้ฉันต้องรีบกลับไปแก้กระดานแล้ว
ของฉันได้7
เจอหมียักษ์สามารถเจรจาหรือโจมตีได้เลย
พอดีว่าฉันคุยกับสัตว์ไม่ได้ งั้นขอโจมตีเลยแล้วกัน ได้สิ วิชา ปลุกซอมบี้
งั้นฝั่งหมียักษ์โจมตี ได้7จัดการซอมบี้ไปได้1ตัว
ได้3วิชา ปลุกซอมบี้อีกที
ชักจะเยอะไปแล้วนะเนี่ย ได้5หมียักษ์โจมตี
ก็แค่ซอมบี้ตัวสองตัว ไม่ได้เดือดร้อน ได้8นี่แหละที่ฉันต้องการ ซอมบี้โจมตี
หมียักษ์พ่ายแพ้
งั้นฉันขอศพของแก เอาไปทำซอมบี้ด้วยเลยแล้วกัน เจ้าหมี
กลายเป็นว่ายิ่งสู้เหมือนยิ่งได้พวกเพิ่มเลยแฮะ ไม่ต้องห่วง ฉันวางกับดักจุดนี้เอาไว้แล้ว monster ทุกตัวในเกมนี้เกิดจากพลังเวทของพวกดรูอิด หากหมอผีคนนั้นใช้ monster พวกนี้เมื่อไหร่ มันจะโจมตีหมอผีเองทันทีเลย เฮ้ย ถือว่าพัฒนาการวางกับดักได้ฉลาดขึ้นเยอะ แต่ว่ายังมีส่วนอื่นๆต้องปรับแก้อีก เดี๋ยวฉันมานะ ในช่องนี้อยู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหว ทันใดนั้นเองหินก้อนใหญ่ก็ตกลงมา หากมีแต้มความเร็วมากพอจะสามารถหลบหินก้อนนี้ได้
กันเลจันเต้
อ้าว
ทำไมฉันจะต้องหลบหินนี่ด้วย ในเมื่อฉันทำให้มันลอยได้
ก็จริงอะนะ นายพานไม่ได้รับอันตราย นี่ ไอช่องเมื่อกี้ไม่ได้แก้ไขเอาไว้หรอ จะไปรู้ได้ไงเล่าว่าพ่อมดจะสามารถทำให้ของลอยได้ด้วยอะ เวรกรรม
ของฉันได้8
เจอแมมมอสที่ถูกลากไม้พันเอาไว้
เจอแล้ว key item ของเกมนี้ เอาละเจ้าซอมบี้ เข้าไปแกะลากนั้นให้ฉัน
หากพยายามจะแตะต้องลากนั้น ลากจะโจมตีทันที
ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ลาซาลัส นายพอจะจัดการลากนี่ได้ไหม แค่ลากไม้ เดี๋ยวฉันจัดการให้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะ พวกนายไม่สามารถทำกิจกรรมกันข้ามช่องได้
เซอร์ครับบิโอ
อะไรวะเนี่ย
ถ้าสลับช่องกันแบบนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ฟอกลูเดฟอโก
ลากไม้ถูกทำลาย นายค้นพบแมมมอสหนึ่งตัว นี่เจอช้างแมมมอสไปแล้วตัวหนึ่งเหรอเนี่ย จริงๆ แล้วต้องใช้ไอเทมในเกมนี้ในการจัดการลากไม้นั่นสิ แบบนี้มันข้ามขั้นตอนไปเลย งั้นก็รีบไปแก้ส่วนที่แก้ได้สิ เดี๋ยวมันก็ชนะกันพอดี
ทีนี้ก็ตาฉันเดิน ได้9
เจอหลุมลึก สามารถเลือกจะกระโดดลงไป หรือไม่ก็ได้ แป๊บนะ เดี๋ยวมา เฮ้ย มึง ช่องที่มีหลุมลึกอะ่ะ มึงได้ปรับแก้การป้องกันการลอยตัวหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นเส้นทางลัดไปยังห้องเก็บสมบัติ จริงด้วย ลืมไปเลย รีบห้ามไว้ก่อน ก่อนที่เจ้านั่นจะกระโดดลงไป
กันเลจันเต้
ไม่ทันแล้ว เมื่อกระโดดลงมา ก็พบว่ามาอยู่หน้าทางเข้าห้องเก็บสมบัติแล้ว ไม่เป็นไร พวกนั้นยังขาดแมมมอสอีกต้อง3ตัว เกมยังไม่จบตอนนี้หรอก
กาลิกาลี ฉันเจอห้องเก็บสมบัติแล้ว มันมีแค่หินที่ปิดเอาไว้เท่านั้นเอง งั้นก็พาฉันไปที่นั่นลาสลัส เดี๋ยวฉันจัดการเอง ได้เลยโพท่าดีเมชั่นอะไร
เดี๋ยวสิ พวกนายต้องมีแมมมอสให้ครบ4ตัวก่อน ถึงจะเปิดประตูนี้ได้
กติกาจริงๆของแกก็แค่หาสมบัติให้เจอใช่ไหม ส่วนแมมมอสพวกนั้นแค่เอาไว้เปิดประตู ถ้าฉันเข้าไปเอาสมบัตินั่นได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดประตู ก็ไม่ถือว่าฉันทำผิดกติกานี่จริงไหม
แต่ว่านายจะทำได้ยังไงอะ นี่มึงอย่าบอกนะ ว่าอ่านข้อมูลความสามารถของเหยื่อได้ไม่ครบนะอ่านมาหมดแล้ว หมอผีไม่มีคาถาไหน จะมีพลังมากพอเปิดประตูนี้ได้หรอก
คาถาถอดวิญญาณ
ถอดวิญญาณ จริงด้วย ถ้าถอดวิญญาณก็ทะลุกำแพงได้นี่ แย่แล้วแบบนี้จะทำไงดี ต้องโดนสดแล้วแหละ ทันใดนั้นเอง จอมเวทผู้เสพธรรมชาติก็โผล่ออกมา
เออ ดูเหมือนว่าแกก็จะข้ามขั้นตอนเหมือนกันสินะ ได้ งั้นฉันกลับเข้าล่างก่อน
ช้างแมมมอธอีกตัว อยู่ที่แกนี่เองเจ้าดรูอิดแปลว่าจอมเวทแค่คนเดียว คิดจะสู้กับจอมเวทถึงสองคนเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่คนเดียว ฉันก็จะขอลงไปเล่นด้วยอีกคน
งั้นก็มาเลยเจ้านักทำเกมกระดาน มาจบเกมนี้กัน แต่ว่าผลลัพธ์ของการต่อสู้ ฉันรู้อยู่แล้ว ได้8เริ่มมาก็เลขสวยเลย ขออัญเชิญ ซอมบี้หมียักษ์
ของฉันได้6ผู้เสพธรรมชาติ โจมตี ลากไม้พัวพัน
เลือกตึงฉันเอาไว้อย่างนั้นเหรอ ฉลาดดีนี่
เนื่องจากนายโดนลากไม้ตึงเอาไว้ทำให้ตานี้จะต้องข้ามตาของนายไป
ไม่มีปัญหาล่ะสลัด เดี๋ยวฉันจัดการเอง ได้7หมียักษ์โจมตี
เสร็จฉันหมียักษ์นั่นเป็นสัตว์อัญเชิญของดรูอิด หากนายใช้งานมันเมื่อไหร่ มันจะโจมตีนายทันที
ร้ายกาจไม่เบานี่เจ้านักทำเกมกระดาน
พลังชีวิตของนายเหลือแค่หนึ่งแล้ว โจมตีอีกแค่ครั้งเดียว นายก็แพ้ ได้9ลำแสงพิศวง ขอจัดการแกก่อนแล้วกัน
น้อยแน่แก เลือกใช้ท่าโจมตีที่มีแต้มสูง กับเป้าหมายที่มีพลังชีวิตเต็มอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เพราะว่านายแค่โจมตีเบาๆทีเดียวก็ชนะแล้ว
ได้9เยี่ยมไปเลย งั้นแบบนี้ ฉันคงต้องใช้ท่าไม้ตายของฉันแล้วสินะ เจ้านักทำเกมกระดาน แกคิดว่า necromancer อย่างฉัน จะมีซอมบี้แบบไหนเป็นท่าไม้ตายกันล่ะ
ซอมบี้แบบไหนงั้นเหรอ มังกรหรือเปล่า
ขออัญเชิญ ซอมบี้นักทำเกมกระดานพิศวง
นี่มัน เดลันเต้ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
ใครวะเนี่ย ว่ากันว่าถ้ารวบรวมพลังของพวกแกได้ครบ5คน จะสามารถเปิดประตูมิติที่8ได้ และแกจะต้องมาเป็นซอมบี้ตัวที่2ของฉัน
ไอ้เจ้านี่ก็เปิดประตูมิติได้เหมือนกันหรอ ไม่ แต่ว่าเดลันเต้สร้างความโกลาหลได้ ขอให้ได้เลขเยอะๆเถอะ เยี่ยม ได้8โจมตีมันเลย โล่กำบัง หลากมิติ
ทำอะไรวะเนี่ย แต้มเยอะขนาดนี้ ทำไมไม่โจมตีไปเล่า โล่แค่นั้นจะไหวเหรอ เจ้านักทำเกมกระดาน ได้5โจมตี
นี่เราตายแล้วอย่างนั้นเหรอ มานาซิโอ มานาซิโอ ใครนะ ใครพูดกับฉัน ฉันไง ฉันมานาซิโอ นายคือตัวฉันอย่างนั้นเหรอ ใช่ และตอนนี้นายกำลังถูกสิงอยู่ นี่ฉันถูกสิงงั้นเหรอเนี่ย ฟังฉันให้ดีนะ กลับลงไป แล้วทอยลูกเต๋า เมื่อออกจากฝันร้ายนี้ นายต้องไว้ใจชายแก่คนนั้น เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ
เฮ้ย ดีใจที่มึงยังไม่ตายนะ นี่แก ยังรอดมาได้อีกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ตาฉันทอยเต๋า นี่เรา มาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย แขนฉัน เกิดอะไรขึ้น ประตูมิติเปิดสิ เปิดสิ
ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ใช่เด็กนักเรียนจากโรงเรียนฉันนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป คุณสามารถสมัครสมาชิกช่อง Picnic Cartoon ได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ 50 บาท รับสติกเกอร์สุดน่ารักเอาไว้พิมพ์คอมเมนต์กันได้เลย นอกจากนั้นคุณจะได้เห็นโพสต์ที่มีแต่สมาชิกเท่านั้น ทั้งสปอยเนื้อหาล่วงหน้าบางส่วน หรือรูปภาพที่ไม่เคยลงที่ไหน มาสมัครกันเยอะๆนะครับ หากคุณอยากดูเกมกระดานทะลุมิติตอนที่ 1 กดด้านซ้าย หรืออยากดูเกมกระดานอื่นๆ กดด้านขวา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ